อ่า มื้อนี้มาหาหน่อไม้ไปแกงเนาะจ้า ได้กระตาหน่อยจ้า อุ้ยซับสูงๆเลยติละเว้ย ตำปะน่ะ หน่อไม้พี่น้อง อืม หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆจ้า หน่อบักใหญ่พี่น้อง ฝนตกเนาะเพิ่นก็เริ่มออกหน่อตอแหนงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอ่อนซ่อนมีแต่หน่อใหญ่ๆเลยจ้ะ หน่อน้อยๆเพิ่นก็หลายค่ะคือเอิ้นหน่อนางดินเนาะเฮาก็บ่เอาละเฮาเฮามักหน่อใหญ่เนาะพี่น้อง อืมหน่อเดียวแกงอิ่มละมั้งนั่นใหญ่คักน่ะ
หน่อเดียวนะ
เนาะเอาหน่อเดียวล่ะ ก็อยู่ในนี่เนาะหน่อไม้ นั่นดิขาดแล้ว ก็มีน้ำเนาะพี่น้องก็อยากเอาหยากนี่แหละหน่อยหนึง นั่นดิขาดแล้ว น้ำเด้อระวังเด้ โอ้ยหน่อใหญ่คักเด้อพี่น้องเอา ภูเขาไปเอาระวังเด้อน้ำลาย อืม บ่ บ่พี่น้อง ปาดมันหน่อใหญ่แท้ละบาดที่นี่เนี่ยอัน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 กระตากับหน่อใหม่ข่อยนี้เนาะ <laughs> อ่ะ มันคือคักแท้ละบาดนี่นี่สองหน่อนี่บ่เอาดอกหน่อพี่น้องเนาะหน่อเดียวก็กินบ่เบิดเลยเด้นี่
ตั้งขึ้นก็ลง
บู โอ้ พี่น้อง ทั้งไงทั้งงามนี่ล่ะเอ้าข่อยสิใส่กระตาข่อยแนวใดเบิ่งนี่ติล่ะ หน่อไม้กับกระตาบัดทีนี้เอ้าน่ะข่อยว่าเดี๋ยวพี่น้อง หน่อไม้กับกระตามันอันนี้เนาะ โอ้ ก็สิใหญ่โพดละบัดนี้หน่อไม้ก็ได้ก็บ่ได้ใส่ดอกเนาะพี่น้องกระตานี่นะ ฮะ อู้เอาหน่อเดียวกับโอ้ย หน่อเดียวก็จะสิย่อบ่ขึ้นละพุ่นน่ะใหญ่แฮง โอ้ อือพี่น้อง
ก็เอามาจิล่ะ
อือ หน่อใหญ่ๆเลยจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าเมื่อกี้มาอันเอาหน่อไม้หน่อเดียวนี่ละสองหน่อบ่เอาดอกพี่น้อง มันใหญ่โพดเนาะกินบ่เบิด